สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นตดเหม็น
นะคะ แล้วก็แล้วก็จะมาดูกันเลยนะคะนี่ค่ะ
เล่นยังไงคะ
ก็คือวิธีเล่นนะคะ แล้วก็จะบีบลงไปตรง มันจะมีลูกกลมๆนะคะ แล้วก็บีบลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะบีบอย่างนี้นะคะ
ไหนคะแตกแล้วค่ะ
เหม็นมากเลยนะคะ
ของเล่นตด
เหม็น
อืม
เหม็นมากเลยนะคะ
เหม็นไหมคะ
เหม็นมากเลยดมตรงนี้ดูสิพี่
เหม็นค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะว่ามันจะเหม็นขนาดไหนก็
ลอง
ลองซื้อเล่นดูนะคะ และถ้าอยากดูคลิปดีๆจากพวกเราอีกอย่าลืม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย